ASMR กันทุกคน ว้าวได้เวลาแกะกล่อง แกะเสร็จแล้วทุกคน เปิดดูกัน เฮ้ยทุกคนแบบมีของโคตรเยอะมาก ดูทีละอย่าง เริ่มจากนี้ ก็คือกระปุกออมสินจากวันเด็กกรุงเทพส่งมาจากกรุงเทพเลยทุกคน ASMR แบบใครกินนะครับทุกคน นี่ก็อย่างหนึ่ง ว้าว ต่อไปก็จะเป็นสิ่งนี้เลย เปิดใหญ่ตัว ไม่เป็นไร เอาตัวนี้ก่อน <laughs> ปิดก่อน นี่แหละ คือสิ่งที่ไหนเอาแรก ไม่รู้ อันที่สองจริงจอกเล่นน่ารักมากทุกคนเนี่ย เข้านะเอ้ยมีสีโปรดเรานี่มาน่ารักมากครับอุ้ยน้องดักน้องเป็ดของเรา น่ารักจังไอ้เหี้ยครับเอาเหมือนกันอีกว่านี่เหมือนกันเลยครับ